ทนหน่อยก็ แล้วแต่นะเอา ไม่มีที่ครับวันเสาร์ กับช่องแต่ละช่องนั้นเต็ม
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีแฟนเพจ
นะครับ
Facebook ทางช่องวินัยสุทธินะครับ
ก็เลยลำบากนิดหนึ่งท่านที่มาช้า
วันนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมมาชมนะครับ
นะครับมาไม่ทันก็หมดนะครับวันเสาร์นะ
ตลาดนัด หนองแปบนะครับ
ดีแต่วันเสาร์นี่แหละนะครับ
วันนี้ เป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 30 นะครับ เดือนกันยายน
วันอังคารวันพฤหัส
2566 นะครับเดี๋ยวพา
ล็อกว่างเยอะ
ไปเที่ยวไปดูนะครับ ตลาดหนองแปบ
นะครับ
วันนี้นะครับ
ก็ลองมา
เขาจัดสถานที่ได้สวยจริง
วันพฤหัสกับวันอังคารจะว่าง
ๆนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราเดินไปชมกันนะ
บางไม้ที่ไทยถือเด็ก
ไม่รู้จะเดินไปทางไหนนะครับ
ดาวสดามือตูแต่ตู้ได้จะสเจนจะตลาดพิจารณา
โอ้ใหญ่มากเลยนะครับยาว สถานที่ยาว ตั้งแบบยาวๆ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่จำหน่ายลอตเตอรี่นะครับ
ตูในกระลือมันครบ
เขาจัดใหม่นะครับเป็นโซนนะฮะ
ลือ ตั้งอย่างนา ลือบุคคลได้แบบเอา
โซนอาหาร โซนเสื้อผ้าโซน
ยกมา
เสื้อผ้าของเก่านะครับ
เรามีเจ้าเดียวไม่ได้เรามาอยู่ตรงนี้เอา
ก็จะอยู่ทางนู้นนะครับ เสื้อผ้าของเก่าอยู่ทางนู้นโซนทางนู้นครับ
นี่มาตรงนี้เลยตรงนี้แหละจะไม่ต้องไปหน้ามาก เดี๋ยว
โซนอาหารครับ โซนอาหารทางนี้ก็มีทางนี้ก็มีนะครับ
นี่มาคะแนนหันไปทางนี้นี่ เอาเต้เลยเอาตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวเราไปชมนะครับ
เอา
บรรยากาศ นะฮะ
นั่นแหละเราไปเลือกเอา
แต่ก่อนตรงนี้ตลาดนัด
ไป เรื่องเอา
ก็จะมีทุกวันเสาร์นะครับ ทุกวันเสาร์ นะที่จำได้นะครับ
อยู่ที่เรื่องอะไร
ก็จะเป็น
ธรรมดา
ตลาดนัดทุกๆวันเสาร์วันนี้วันเสาร์เลย ผมก็ถือโอกาสดีก็แวะมาดูมาชมนะ
เป็นอะไรจ้ะ
แล้วก็ อันนี้เป็นเสื้อผ้ามือสองนะ
ไหม
เดี๋ยวพาไปชมต่างๆเลยนะ เสื้อผ้ามือสอง นี่นะครับสวยๆตามราคานะครับ10 20 40 45 55 101ก็มีนะครับ
แต่จะนอนเอง
แล้วแต่สภาพนะครับสวย
จะครูให้ฮะ
นี่นะครับ ก็โซนเสื้อผ้ามือสองก็จะอยู่โซนทางนี้นะครับ ทางทิศใต้ทางนู้นก็มีด้วยนะครับ ทางนู้นก็มีทางนี้ก็มี จัดแบบได้สวยมากเลย ส่วนมากก็แต่ก่อนสมัยโอ้นานแล้วครับแอดมินก็ชอบมาซื้อของมือสองเหมือนกันครับ ใส่ตลอดนะครับมือสอง น้อยมากที่จะซื้อมือหนึ่งนะ ตัวนี้โซนรองเท้านะครับ คู่ละ170 บาท สวยๆนะ สวยๆนะครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ตลาดนัดนี้จะมีเฉพาะวันเสาร์ใช่ไหมครับผม
มี3 วันครับมีวันอังคาร
อังคาร
วันพฤหัสและวันเสาร์
วันพฤหัสและวันเสาร์เนาะ ขายดีไหมนี่
ช่วงนี้ไม่เท่าไหร่
เนาะ
ติดแต่ฝน
<laughs> คนเนาะปกติแล้วอ่ะขอให้ขายดีครับผม
ครับครับ
อ่ะไปชมบรรยากาศต่อนะ ก็จะมีวัน อะไรวันอังคารวัน พฤหัสวันศุกร์นะครับ เมื่อกี้ ผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะ ก็มาเยี่ยมมาชมได้นะครับตลาดนัดนะครับ3อาทิตย์หนึ่งมี3วันนะ ได้มาเปิด3ครั้งนะครับตลาดหนองแปบ เสื้อผ้ามือสองเสื้อผ้ามือหนึ่งมีทุกนะครับมันทุกอย่างนะ ของเล่นรองเท้ามีหมดนะ โซนอาหารก็อยู่ฝั่งทางโน้นน่าจะอยู่ฝั่งตรงกลางครับโซนอาหาร จัดได้สวยครับ นะครับ ราคา80 บาทก็มีนะครับสวยๆ
อาจารย์บอสั้นก็จะเป็นจองดูฮีนะครับ
นี่ครับผมตลาดนัด ตัวละ20 บาทตัวละ 10 บาทก็มี
มาได้อีกนะครับ
สวยๆ
จองดูฮีแล้วก็จะเป็นทาง อะไรอีกฟ้าชาไข่มุกนะครับ
ชมกันคลิปแบบยาวๆนะครับ
ได้ นะครับประมาณนี้นะครับเนาะ
เพราะว่าตลาดนี้ยาวใหญ่
นะครับ
มันใหญ่นะครับผมเขาจัดได้ดีนะครับแต่ละล็อกแต่ละล็อกก็จัดได้ดี
นี่ก็ผมเองก็มาทดสอบเสียงซาว เอาเสียงแจ็คเสียงอะไรต่ออะไรนะครับเพื่อให้มัน เสียงมันดังปกติก่อนนะครับ
55 บาทเบอร์ 28 โอ้เอว 28
ไม่งั้นก็เดี๋ยวจะเสียอรรถรสนะครับ
แอดมินใส่ไม่ได้ฮะ
อรรถในกีฬาสุดย
แอดมินต้อง30 กว่านะฮะ
แปลว่าอะไรจานอรรถรส
สวยฮะ
อารมณ์นี่
กางเกงก็สวยเสื้อผ้าก็สวยนะครับถึงจะเป็นมือสองมือหนึ่งก็อยู่ฝั่งทางนี้นะครับสวยๆของวัยรุ่นก็มี
หวานไหมครับลอง
เยอะแยะฮะ
ผมมองไปจะยังไงก็หวานอยู่แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นของเด็กๆนะ
ดูจากคนกินแล้ว ยังคอยที่ซอยเดิมครับเพลง รถไม่ใช้ชาวบ้าน ใน
โอ้โหกางเกงยีนมุมนี้สวยฮะ สวยครับ แล้วแต่พี่น้องได้จะ หาเจอนะครับ นี่ฮะ ตัวละ250 บาทโอเคครับผม สวยบิ๊กจอนโอ้ สมัยนั้นผมก็เคยใส่อยู่นะครับบิ๊กจอน ทุกวันนี้ ของห้างนะแพงมาก นี่นะครับตัวละ250 บาทก็สวยนะครับผม ตรงนี้ลอตเตอรี่พรุ่งนี้รวย <laughs> พรุ่งนี้รวย <laughs> 55 บาทนะมา55 บาท อันนี้ก็100 บาทนะครับกางเกงยีนนะ สวยๆ100 บาท ก็จะเป็นดูทรงแล้วเหมือนจะเป็นของผู้หญิงนะตรงนี้ อย่าลืมนะครับ อังคารพฤหัสอังคารพฤหัสเสาร์นะอังคารพฤหัสเสาร์ ก็จะเป็น ตลาดนัดหนองแปบครับ นี่กางเกงก็สวยๆนะครับ สวยจริงๆครับ นี่ฮะโอ้ ยอดเลย มีหมดนะครับมาเชิญมาเลือกซื้อได้นะมาดูได้ เยอะแยะตลาดนัดหนองแปบ เป็นตลาดนัดที่ใหญ่มาก แล้วก็จัดสถานที่ แต่ละร้านนะเป็นล็อกๆนะครับ แต่ราคาเช่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับถ้าอยากรู้ก็ มาสอบถามได้นะครับ นี่ครับมุมรองเท้ามือสองนะครับ Converse นะครับอู้สวยๆฮะ เลือกดีๆก็เจอนะครับ โอ้โหสีสวยฮะ นี่ครับ รองเท้า Converse เยอะแยะเลยฮะ นี่ฮะ สวยครับ ใหญ่มากเลยครับ ยาวมาจากนู้นเดินมานะยาวมา ไกลมาก เดี๋ยวจะมา มุมอาหารบ้างนะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางครับอาหาร ข้างๆก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ กางเกงตรงกลางก็จะเป็น อาหารร้านอาหารจะอยู่ตรงกลางครับ ไปดู นี่ครับ อันนี้ก็เป็น ของมือสองนะครับ เยอะแยะนะ เยอะจริงๆนะครับ แล้วแต่พี่น้องจะชอบแบบไหนก็มาเลือกชมได้นะครับ โอ้เยอะมาก
เจ้านายเลิกจ้างแต่อ้ายยังบ่เลิกใจ
นี่จะเป็นเครื่องเสียงครับยุค 90 นะแต่นั้น
อดีตสาวโรงงานแต่อายอย่าถอดใจ
เนี่ย เครื่องอ่านเทปคาสเซ็ตก็มี
จนลืมความหวัง
โทรทัศน์นะครับเก่าๆก็มี
เราเสียใจได้ก็อย่าให้เสียแรงใจที่ทาง รีบพลังมาเดินเคียงข้าง ช่วยกันสร้างความฝันเอา
ก็มาเลือกชมมาดูนะครับว่ามีอะไรนะครับ
ต่อ
ก็จะ
แรงอายยังพอ
นัดนี้ก็จะมีวันอังคาร
มาสู้ไปต่อให้ถึง
วัน พุธและก็วัน
ถึงบ่มี
ฮะ
นายจ้าง
ใช่ไหม
ให้
อังคารพฤหัส อังคารพฤหัสเสาร์ฮะตลาดนัดอังคารพฤหัสเสาร์ อันนี้ก็จะเป็น
สู่ต่อ
เสื้อผ้านะครับกางเกง ก็จะ อยู่ฝั่งทางนี้ก็มือหนึ่งนะ แต่โซนอาหารก็อยู่ตรงกลางครับโซนอาหาร จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ฝั่งทางโน้นนะสองข้าง เดินทางโน้นก็ได้เดินทางนี้ก็ได้นะครับ อาหารก็น่าจะเหมือนกันนะครับผม น่าจะเหมือนกันนะฮะ นี่ก็ปลาทูเข่งละ20 บาทโอ้ ก็ถูกเหมือนกันนะครับเข่งละ25ก็มี <laughs> โอ้นี่40ก็มีครับนี่ นะครับหมูก็เนื้อสวยๆฮะ กระเป๋าแบรนด์เนมฮะ ตั้งโชว์ เคสมือถือ เยอะมาก แล้วก็เสื้อผ้าแฟชั่นก็มีเยอะฮะ โอ้ปลานี่กิโลละ80 บาท โอ้80 บาท ปลานิลนะฮะ80 บาทกิโลละ80ตรงนี้นะ นี่ครับชุดละ100อันนี้ก็ เรียบร้อยครับผม มาซื้อได้ สองฝั่งทางนี้ก็จะเป็นอาหารนะ ฝั่ง ทางโน้นก็เสื้อผ้าทางนี้ก็เสื้อผ้านะครับ อันนี้ก็เย็นแล้วพี่น้องก็เริ่มมาจับจ่ายใช้สอยนะครับอาหารการกินนะ ทั้งของคาวของหวานเลยครับข้าวของสำเร็จนะครับ มีหมดนะ หมูก็กิโลกระดูกก็100 บาทนะ เนื้อสามชั้นก็120นะครับ นมนี่ก็มีเยอะ สายไหมไม่ว่าจะเป็นไข่อะ แต่เป็นถุงก็มี50 บาท20 บาท ครับผม นี่ก็จะเป็นกุ้งครับน่าจะถาดจะละ100ครับถาดละ100นี่ครับเขียนราคาหมดนะ ก็มาเลือกซื้อได้นะครับ ตลาดหนองแฟบนะครับผม ทุกวันอังคารวันพฤหัสและวันเสาร์ฮะ โอ้ใหญ่มากเลย ทำใหม่นะก็จัดระเบียบได้ดีฮะ ไม่ร้อนนะเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนมาเนี่ยช่วงเวลานี้ร้อนมากเลยนะ แต่ทำหลังคาอย่างนี้ไม่ร้อนนะ เดินสบายๆนะ อาหารเยอะมากฮะ แว่นหล่อๆก็มีฮะ ใส่แล้วหล่ออะไรใส่แล้วเท่ฮะ กระเป๋าโอ้เยอะจริงๆครับครบครัน ผลไม้ ฝรั่งนะครับผม ฝรั่งกิมจูสับปะรดเนื้อ โอ้เยอะฮะ ก็มาเยี่ยมชมเลือกซื้อได้นะครับ ตลาดนัดหนองแฝบฮะ ทุกวันนี้ทำได้จัดระเบียบได้ดีนะครับทำเป็นล็อกนะครับ แต่เย็นกว่านี้มืดกว่านี้ผู้คนน่าจะเดินเที่ยวชมเยอะนะ อันนี้น้ำหอมไดมอนด์ขวดละ100 บาทนี่ฮะ ก็มีขายอยู่ที่ตลาดหนองแฝบนะครับ เชิญนะ เคสโทรศัพท์ ราคา100 บาท50 บาทครับ ก็มีฮะ ก็ต้องใช้เวลานะครับ จะพาพี่น้องได้ชมได้ดูนะครับบรรยากาศของ ตลาดแห่งนี้นะฮะ ใหญ่ครับใหญ่ครับสถานที่ใหญ่คนขาย ของขายเขาเยอะนะฮะ
ความสุขตลอดเรื่อยๆ
แว่นสายตาก็มีครับแว่นสายตา แว่นกันแดดนะครับผม
เดี๋ยวกันก่อนเดี๋ยวไปทดลองค่ะ
เสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่นะครับวัยรุ่นก็มีหมดนะ เดี๋ยวแอดมินซื้อลำไยสักกิโลหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวกินลำไย เอาสักโลหนึ่งครับผม ครับ เดี๋ยวแอดมินซื้อลำไยไปรับประทานก่อนนะ ครับผม นี่ครับ ได้แล้วโลหนึ่งลำไยครับเดินตั้งนานได้ลำไยทงได้กิโลหนึ่งเดินตั้งนาน ตรงนี้ก็จะเป็น กองอำนวยการครับ เขาเรียกว่าอะไร ส่วนกลางครับที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับจะอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นลอตเตอรี่นะครับ
ครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับ
ก็จะมานั่งขายตรงนี้ฮะมาขายตรงนี้
พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่มาเดินเลือกซื้อหาสินค้าที่ตลาดหนองแปบของเรากันนะครับยังไงก็อย่าลืมกันนะครับผมทุกเย็นวัน
ฝั่งทางนี้ก็มีนะครับฝั่งทางนี้
อังคารวันพฤหัสบดี
ก็มีอาหารเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็วันเสาร์นะครับ
สองฝั่งฮะ ตรงนี้ก็ จะเป็น
ตั้งแต่เวลาประมาณบ่าย 3 โมงเย็นนะครับหรือว่า
มีเวทีกลางด้วยนะ เวทีกลาง
15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ สามารถมาเดินเลือกซื้อหาสินค้าที่ตลาดหนองแปบของเรากันได้เลยนะครับ ก็ยังยืนยันการันตีและ confirm กันเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้อง หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ ทุกวันอังคาร วันพฤหัสบดีแล้วก็วันเสาร์นะครับ สามารถมาได้เลยนะครับ ตั้งแต่บ่าย3โมงเย็นเป็นต้นไป มาเลือกซื้อหาสินค้านะครับ ที่ตลาดหนองแปบกันได้เลยนะครับ ที่จอดรถจอดราเรามีให้บริการนะครับ สะดวกสบายนะครับ ฟรีไม่เสียค่าบริการ แต่อย่างใดการจราจรก็สะดวกนะครับผม แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดก็ตามที่นำยวดยานพาหนะมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ก็ดีนะครับ ยังไงก็ขอความร่วมมือกันนิดนึงนะครับ จอดรถกันให้เป็นระเบียบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเอื้อเฟื้อสถานที่จอดให้กับเหล่าบรรดา คุณลูกค้าท่านถัดไปที่จะมาใช้บริการกับทางตลาดของเรากันด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนลงจากรถนะครับ ก่อนออกจากรถนะครับ ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยกันให้ดีสักนิดนึงนะครับ ล็อกรถกันให้ดีนะครับ ดึงกุญแจรถกันออกมาด้วย แล้วก็ ในส่วนของรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นอกจากจะล็อกคอรถดึงกุญแจรถออกมาแล้วนะครับ ย้ำเตือนอีกครั้งนะครับ สำคัญเลยนะครับ ตรงนี้คือสิ่งของมีค่าใด ๆ ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์หรือแม้แต่กระทั่งหมวกกันน็อกนะครับ ที่มีราคาค่อนข้างแพงหรือราคาสูงนะครับ อย่าแขวนอย่าวางทิ้งไว้ที่รถของท่านเป็นอันขาดนะครับ เนื่องจากว่าพอตลาดเราเปิดทำการแล้วนะครับ มีคนเข้าออกตลอดเวลานะครับ พื้นที่มันกว้างขวางนะครับ คนก็พลุกพล่านนะครับ เราเกรงว่าเจ้าหน้าที่อาจดูแลไม่ทั่วถึง
ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งตรงนี้ก่อนนะที่จะออกไปนะฮะ
กลัวว่าจะมีในส่วนของมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามานะครับ
ฝั่งทางนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าสวยๆนะครับทั้งกางเกงครับผม
ยังไงก็ฝากระมัดระวังในส่วนของ ตรงนี้กันด้วยนะครับ
ก็เป็นเสื้อผ้ากางเกงมือหนึ่งนะครับ
แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่จะใช้บริการในส่วนของห้องน้ำห้องท่านะครับ
มือสองจะอยู่ฝั่งทางโน้นนะ
ตอนนี้เราใช้ห้องน้ำได้แค่จุดเดียวนะครับ จุด ด้านทิศตะวันออกเรายกเลิกไปแล้วนะครับ ไม่สามารถใช้บริการได้แล้วนะครับก็
แอดมินเดินออกไปก่อนเพราะว่าของที่อยู่ใน
สามารถมาใช้บริการได้บริเวณนะครับข้างกองอำนวยการนะครับ
รถมีนะครับมี
ทางฝั่งขวามือนะครับผม
เดี๋ยวออกไปอะไรไม่รู้จะจอดตรงไหนลืมแล้วว่าเข้าตรงไหนอะ
ได้ เทพไทยทั้งปีครับ
ก็ตลาดนัดตรงนี้ก็จะ มีทุกวันอังคารวันพฤหัสและวันเสาร์นะครับ พี่น้องท่านใดที่อยากจะมาจับจ่ายใช้สอยก็ มาเลยนะครับ ก็อยู่บ้านหนองแปบนะครับ ตำบลในเมืองหรือเปล่าครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ หรือตำบลอีสานไม่แน่ใจนะครับผม เดี๋ยวผมจะกลับมาทางนี้หน่อย มาดูเสื้อผ้านะครับทางนี้ นี่นะฮะตรงกลางก็จะเป็น อาหารสำเร็จรูปและก็อาหาร ของคาวของหวานนะฮะ มาเลือกชมได้นะครับ แล้วมาซื้อนะฮะเปิดตั้งแต่บ่าย 3จนถึง ตอนไหนเนาะ ก็ฟังจากคลิปเมื่อกี้นะ กางเกงยีนนะสวยๆตัวละ100 บาท โอ้140โอ้น่าลองครับอันนี้ก็โอ้ กางเกงดีนะครับนี่แรงเลอร์ไม่ได้ซื้อไปสัก2ตัว ซื้อ2ตัว สวยจริงๆครับผม สวย อันนี้เบอร์อะไรนะเบอร์ใหญ่ถ้าเบอร์ใหญ่เอาน่าเอานะครับ มีตำหนิเบอร์33นะแอดมินน่าจะใส่ไม่ได้เบอร์33นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะ มีแต่ เสื้อกางเกง แบรนด์ดีๆฮะ ถึงจะเป็นรุ่นเก่าก็ โอเคครับ นี่นะครับกางยีนนะชอบยีนนะฮะผม มุมนี้ก็กางเกงมีแต่ แบรนด์ดังๆนะครับ มาดูได้นะครับมาเลือกซื้อได้อยู่ฝั่งทางตะวันออกนะฮะ ก็มี2ฝั่งนะครับ
ที่อยู่บริเวณ ต้นโพ ก่อนท่านจะสะบัด
อากาศช่วงนี้ร้อนนะครับผม กำลังร้อนพอดีเลย
ดูอะไรช่วยกันนะครับ
ของทางนี้เบาบางนะครับ แต่อาหารสำเร็จรูปเยอะนะครับเยอะมากๆ มีทุกอย่างนะครับ อาหารสำเร็จรูป ทั้งแกงทั้งผัดทั้งทอดนะฮะ มีหมด วันนี้รองเท้านะครับมีรองเท้าที่ชอบมากเลยนะฮะ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆพอดีเลยโอ้ สวยครับสวยจริงๆ ใครที่ชอบวัยรุ่นท่านไหนชอบ Converse เข้ามาดูได้ครับเยอะมากเลยนะเยอะจริงๆครับมือสอง สวยๆด้วย
เป็นเอกลักษณ์ของตลาด
ไซส์ใหญ่ก็มีใหญ่สุดไม่รู้กี่เบอร์อะไรนะมาเยี่ยมชมดูเองครับผม
ภาษาฝรั่งเขาเรียกอะไรนะแหล่งมาก
ไปดูก่อน
แหล่ง ของเรานี่ก็จะมีต้นโพนี่แหละกำลัง
เดี๋ยวเราไปดู ตรงกลางก่อนนะ มุมอาหารนะอาหารสำเร็จรูป แล้วผลไม้อยู่ตรงนี้สองข้าง มาเลือกมาดูมาชมได้นะครับ ตลาดหนองแปบ ตอนนี้ พี่น้องก็เริ่มที่จะมาจับจ่ายใช้สอยแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มเย็นแล้ว หากับข้าวหาอาหารนะฮะ โอ้ยังปลอดภัยฮะ อันนี้กุ้ง อันนี้สุกแล้วก็มี30-50 บาทนะฮะ ไฟโบราณ เดี๋ยว นอนไม่หลับ <laughs> นะยังไม่กินนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ให้พี่น้องได้รับชมมานะครับ ก็มาสัมผัสเองนะครับมาสัมผัสเอง ตลาดหนองแปบนะครับบุรีรัมย์ มาสัมผัสเองนะครับมาเที่ยวมาชมมาจับจ่ายใช้สอยเองเลยครับผม ตอนนี้ผู้คนก็เริ่มมาแล้วนะครับเริ่มเยอะแล้ว สักครู่นะครับประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงก็น่าจะเต็มนี่เลยนะครับผมน่าจะเต็มนี่แหละ เพราะว่า ทำหลังคาทำอะไรจัดได้ดีนะครับผมตามล็อกเป็นล็อกเป็นอะไรก็ได้ดีนะไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนครับไปอยู่ตากแดดครับร้อน วันนี้ทำหลังคาทำล็อกทำอะไรเรียบร้อยนะครับผม ก็น่าก็ สบายสะดวกสบายนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แอดมินจะขอตัวกลับบ้านก่อนครับขอบคุณพี่น้องที่ ทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับมารับชมครับทางช่องเพจ Facebook น้อง Winai Sutthi นะครับ เดี๋ยวเดินไปหารถก่อนครับผม รถก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ วันนี้ขับรถส่วนตัวมานะฮะ รถ3 ล้อนะครับ นี่ฮะรถของแอดมินเองขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็พี่น้องมาแล้วครับรถส่วนตัวเยอะรถปิกอัพรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม ตลาดหนองแปบกว้างขวางครับที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ เดินก็ ไม่ร้อนนะครับมีหลังคามีอะไรเรียบร้อยฮะ ตลาดหนองแปบขอบคุณนะครับ ที่รับชมอย่าลืมนะครับ อยากมาเที่ยวชมและอยากมาซื้อของกับตลาดหนองแปบ มาได้นะครับทุกวันอังคารวันพฤหัสและวันเสาร์นะฮะ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ